ไขคำตอบเรื่องการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย เรียนรู้หน้าที่พลเมืองไทยไปกับรายการ มุ่งสู่ประชาธิปไตยไปกับสถาบันพระปกเกล้า
คมความคิดกับสถาบันพระปกเกล้า
ความเกลียดชังเป็นพลังด้านลบที่มีพลังการทำลายล้างอย่างที่เราคาดไม่ถึง โดยเฉพาะพวกที่อ้างประชาธิปไตย แต่ชอบใช้ความรุนแรง เห็นด้วยไหมครับพี่สิงห์แห่งสถาบันพระปกเกล้า
อันนี้พี่เห็นด้วยนะครับ เพราะถ้าหากว่าเราใช้ความเกลียดชังเป็นที่ตั้ง สุดท้ายก็จะนำไปสู่การทำลายคนชาติเดียวกันเอง ทำให้พี่นึกถึงวาทะของหลิวเซียวโป เจ้าของรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพที่ว่าความเกลียดชังกัดกร่อนปัญญาและจิตสำนึกของคน หลิวเซียวโป เป็นนักวิชาการและนักเขียนที่มีบทบาทเคลื่อนไหวทางการเมืองของจีน ต่อสู้เพื่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมด้านสิทธิมนุษยชนและการศึกษาในประเทศจีนอย่างกล้าหาญ โดยไม่ใช้ความรุนแรง และเป็นคนที่เริ่มและร่วมร่างกฎบัตรศูนย์แปด ซึ่งเป็นคำประกาศเรียกร้องให้รัฐบาลจีนมีการปฏิรูปทางการเมืองนั่นเองครับ
สถาบันพระปกเกล้า วิชาการโดดเด่น เน้นเครือข่ายเพื่อสังคม สั่งสมคุณธรรม
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการมุ่งสู่ประชาธิปไตยไปกับสถาบันพระปกเกล้าฉบับวันศุกร์กับดิฉันจอมธนัทพรสุขดีนะคะสำหรับในวันศุกร์นี้ค่ะเรามาตามกันเรื่องของพลังชุมชนกับซอฟต์พาวเวอร์นะคะหลายคนต้องคุ้นแล้วล่ะคำว่าซอฟต์พาวเวอร์แต่วันนี้เราจะไปพูดคุยกันถึงกรณีพลังชุมชนที่เชียงคานกันค่ะแล้ววันนี้นะคะชุมชนที่เชียงคานจะเป็นอย่างไรขอต้อนรับคุณอินทุอรแสงอรัญนักวิชาการสำนักวิจัยและพัฒนาจากทางสถาบันพระปกเกล้าที่จะมาเล่าเรื่องราวนี้ให้เราฟังค่ะสวัสดีค่ะคุณอินทุอรค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณจอมแล้วก็
นะคะเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เราอาจจะคุ้นหูกันในช่วงของยุคนี้นะแต่ทีนี้ว่าสำหรับกรณีของชุมชนเชียงคานเออเขามีซอฟต์พาวเวอร์อะไรอย่างไรทำไมเราต้องมานั่งพูดคุยกันในวันนี้คงให้คุณอินเล่าให้ฟังแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ก็ด้วยที่อากาศตอนนี้มันหนาวๆเนาะ ก็จะเลย
ค่ะ
ก็เลยจะพาไปที่ <laughs> ไปที่เชียงคาน
หนาวกว่าเดิม
<laughs> อากาศก็จะหนาวนะ หนาวกว่าเดิม <laughs> หนาวกว่ากรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็เล่า เล่าอย่างเงี้ยกันว่า อย่างเมื่อกี้อย่างที่คุณจอมพูดนะคะ ว่า ซอฟต์พาวเวอร์ทุกวันนี้ไปที่ไหนที่ไหนคนก็พูดถึงนะคะ
ค่ะ
แบบรัฐบาลก็พูดอะไรอย่างงี้ ซึ่งพูดมาตั้งแต่ตอนรัฐบาลก่อนหน้านี้แล้วด้วยอะไรอย่างงี้นะคะ
อา
ใช่ไหมคะ เพราะว่าคนเราก็จะได้ยินอย่าง อ่า แพร่หลายโดยทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย แม้กระทั่งอย่างแม่อินเองก็ถาม ซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรนะลูก <laughs> เพราะว่าเขาก็คงได้เห็นคำนี้กันเยอะใช่ไหมคะ
อื ม
คือ เอ่อคำคำว่า ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยอ่ามันก็ไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องใหม่ในแวดวงของนักวิชาการนักรัฐศาสตร์นักความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่นานนานมากแล้วตั้งแต่สมัยสงครามเย็นอะไรอย่างเงี้ยผู้ฟังบางท่านอาจจะยังเด็กอาจจะเพราะว่าเกิดไม่ทัน แต่ว่าบางท่านที่ที่ที่เกิดที่เกิดทันก็จะรู้ว่าเอ้ยสงครามเย็นเนี่ยคืออเมริกานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเขาก็ใช้ซอฟต์พาวเวอร์ในการอ่า
ค่ะ
อ่าทำให้คนมาเห็นเห็นด้วยกับเขาอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
ทีนี้เอ่อพอเมืองไทยของเราอะทุกวันนี้มันมาตื่นตัวกันเรื่องนี้มากๆใช่ไหมคะถ้าจะนึกกันออกก็ตอนสมัยน้องมิลลิใช่ไหมคะที่แสดงคอนเสิร์ตที่เอาข้าวเหนียวมะม่วงไป
ค่ะ
บนเวทีอะไรอย่างนี้
อา
ซีรีส์วายทุกวันนี้ใช่ไหมคะอ่าละครบุพเพสันนิวาสร้านอาหารร้านเจ๊ไฝเอาเอ่ยนามได้
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งข้าวเหนียวมะม่วงเทศกาลสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นสิ่งที่ที่เรารู้สึกว่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยที่ทำให้คนรู้จักประเทศไทยแล้วก็ สนใจประเทศไทยอยากไปเที่ยวเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยแล้วรัฐบาลก็อยากจะผลักดันเรื่องเหล่านี้ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ทีก็ทุกวันนี้ก็ขยายไปเรื่องอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเก้งชาติเป็นต้น แต่ทีนี้ที่จะมาพูดในมุมเนี้ยมันก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ที่มันจะ อ่าเรียกว่าอะไรดีกว้างกว่ายืดหยุ่นกว่าเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพราะว่าถ้าเกิด ถ้าเป็นอาจารย์เอ่อเป็นคนในแวดวง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนั่งฟังอยู่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยนี่เรากำลังพูดเรื่องอะไรวะพลังชุมชนเพราะว่า เพราะว่าคือในสังคมไทยทุกวันนี้นอกจากเราจะมาเถียงกันว่า ซอฟต์พาวเวอร์คืออะไร
ค่ะ
อีกอีกเลเวลหนึ่งอีกระดับหนึ่งก็มีคนเถียงกันว่าเอ๊ะทุกวันนี้เนี่ยสังคมไทยใช้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์อย่างผิดๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่ง
อา
ซึ่งเพราะว่าเหมือนกับว่าเราไม่ได้ เราใช้กันแบบไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนที่โจเซฟนายพูดไว้นี่หว่าอะไรเงี้ยคือโจเซฟนายเนี่ยเขาเป็นคนที่พูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์คนแรกใช่ไหมคะว่า
ค่ะ
เอออำนาจ เมื่อก่อนเนี่ยเราใช้อำนาจแบบทหารบังคับนู่นนี่นั่นแต่ว่าในยุคสงครามเย็นในในสิ่งที่อเมริกาทำในสิ่งที่ญี่ปุ่นทำเนี่ย เขาทำให้คนเห็นคล้อยกับเขาโดยที่ไม่ต้องใช้ อำนาจบังคับเนาะอันนี้คืออันนี้คือแนวคิดคร่าวๆของซอฟต์พาวเวอร์อะไรอย่างเงี้ยทีนี้ที่เมื่อกี้ที่บอกว่าเอ๊ะเรากำลังพูดถึงในมุมที่มันยืดยืดหยุ่นกว่าเพราะว่า คือถ้าถ้า ถ้าเราขยับออกจากพื้นที่การเมืองระหว่างประเทศอะค่ะว่าเรามองเรามองเป็นระดับย่อยๆหน่อยระดับชุมชนอะไรเงี้ยระดับเล็กๆอะไรเงี้ย เรา เรากำลังพูดถึงพลังชุมชนที่ที่มันก็สามารถสร้าง ความ เห็นพ้อง
ค่ะ
สร้างสร้างความร่วมมืออะไรกับคนในสังคมในชุมชนได้เพื่อเพื่อให้เขาอยากจะทำอะไรบางอย่างโดยที่ไม่ต้องบังคับก็ได้ใช่ไหมอะไรนี่นี่คือสิ่งที่ กำลังกำลังพูดถึงในวันนี้ นี่นี่เกิดนำ
ค่ะ
ก็คือคือที่ที่พูดวันนี้เนี่ยคือมันเป็นส่วนหนึ่งของผลการศึกษาที่ สถาบันพระปกเกล้าเนี่ยได้ทำวิจัยโดยได้รับการสนับสนุนจากวชค่ะสำนักงานวิจัยแห่งชาติที่เขาสนับสนุนให้เราเนี่ย ทำงานวิจัยเรื่อง บทบาทของซอฟต์พาวเวอร์กับการมีส่วนร่วมของประชาชนในการสร้างค่านิยมประชาธิปไตยและก็ความสามัคคีสังคม ซึ่งทุกวันนี้ก็คือทำไปได้ประมาณเกือบจะสมบูรณ์แล้วล่ะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ประมวลผลสุดท้ายแล้วก็ยังไม่ได้ทำรายงานผลสุดท้ายก็เลยวันนี้ที่จะเล่าก็อาจจะเป็นผลการศึกษาขั้นต้นแล้วก็หยิบบางส่วนที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ทีนี้ก็เลยนี่ก็เข้าสู่สู่งานแล้วเนาะก็คือเอ่อเมื่อกี้ที่ที่เล่าให้ฟังว่า เรากำลังใช้ซอฟต์พาวเวอร์ในมุมที่มัน เอ่อขยับออกจากเรื่องการเมืองระหว่างประเทศไปสู่หน่วยย่อยในสังคมก็คือในระดับชุมชนว่าพลังชุมชนเนี่ย ซึ่งมันเป็น มันเป็นอันนี้อันนี้ตามตามตามทฤษฎีนะตามแนวคิดก็คือว่ามันเอ่อ community soft power เนี่ยเป็นอิทธิพลและความสามารถ ในการรวมกันของชุมชนในการที่จะส่งเสริมให้เกิดอะไรบางอย่างโดย โดยผ่านความร่วมมือของคนในชุมชนด้วยการที่ไม่ต้องบังคับนะคะนี่คือคอนเซ็ปต์แนวคิดความหมายของคำว่าพลังชุมชนที่เรากำลังใช้อยู่
ค่ะ
ทีนี้นี่คือฐานคิดที่ว่าเอ้ยเราเราจะเอาเรื่องนี้ไปทำต่อคือใช้พลังชุมชนสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างขับเคลื่อนวาระชุมชนอะไรบางอย่างให้กับชุมชนนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งก็คืองานนี้เราก็คือใช้พื้นที่กรณีศึกษาคือเชียงคานซึ่งซึ่งอินเนี่ยก็มาพูดเรื่องเชียงคานหลายหลายรอบมากในปีสองปีนี้ก็คือพูดในมุมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นอีกมุมนึงว่าเรากำลังใช้พลังชุมชนของชาวเชียงคานเนี่ย
ค่ะ
มาสร้างวาระมาผลักดันวาระของชุมชนบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเดี๋ยวจะเล่าต่อไปนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ เราใช้ เอ่อด้วยการที่งานวิจัยเนี่ยค่ะมันเป็นงานวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมหมายความว่ามันไม่ใช่งานวิจัยที่เราทำอยู่บนโต๊ะหนังสืออย่างเดียวไม่ได้ทำ โดยแค่ไปสัมภาษณ์คนนู่นนี่นั่นแต่ว่าเราลงไปใน พื้นที่จริงๆในลงไปทำอะไรบางอย่างทำกิจกรรมบางอย่าง ร่วมกันกับคนในพื้นที่กรณีศึกษาก็คือเชียงคานเนี่ย โดยเอ่อด้วยเอ่อด้วยการแบบอย่างมีเอ่อด้วยการมีส่วนร่วมอย่างเข้มข้นกับคนในพื้นที่อะไรเงี้ยเพื่อทำ เอ่อตามกรอบแนวคิดของเราว่าสิ่งเนี้ย เอ่อมันก็จะเกิดขึ้นผลปลายทางอย่างที่เราตั้งตั้งใจไว้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งซึ่งอย่างที่ได้นำเรียนไปว่าแนวคิดของมันเนี่ยซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยด้วยการที่เรามองว่าซอฟต์พาวเวอร์มันเป็นลักษณะเป็นวิธีการนะคะ มันเป็นวิธีการอะไรบางอย่างที่ทำให้เกิดผลอะไรบางอย่างที่เราต้องชนเนี่ยมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในเรื่องนี้ก็คือทรัพยากรที่มีอยู่ทุนทางสังคมที่มีอยู่ในในในพื้นที่ค่ะมันอยู่มันนิ่งๆเฉยๆเนี่ย มันไม่สามารถกลายเป็นพลังอะไรบางอย่างได้ไม่สามารถเป็นพลังอำนาจ ละมูลอย่างที่โจโจเซฟนายพูดได้อะไรเงี้ยแต่มันต้องมี วิธีการอะไรบางอย่างมีจุดคานงัดพูดง่ายๆคือเรากำลังจะไปสร้างจุดคานงัดขึ้นในเชียงคานนั่นเองนี่คืองานงานนี้นะคะ ก็คือที่เราไปทำเนี่ยเราก็ ก็คือใช้วิธีการอย่างที่ที่สถาบันปกเกล้าเราถนัดนะคะก็คือไปจัดเวทีระดมความเห็นอะไรบางอย่างเพื่อเราจะทบทวน แสวงหาทุนที่มีในเชียงคานพลังที่มีในเชียงคานต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็เอาสิ่งเหล่านั้นมาว่า เราจะเอาสิ่งที่มีเหล่านี้ไป ผลักดันอะไรในเชียงคานต่อไปเราจะสร้างวาระร่วมอะไรในชุมชนต่อไปอะไรอย่างนี้แล้วก็ ลงมือปฏิบัติจริงแล้วก็มาดูผลก่อนหลังนะคะว่าเกิดผลยังไงซึ่งงานวิจัยนี้เราเมื่อกี้ได้พูดไปว่าเราเป้าหมายคือเราอยากจะให้เกิด ค่านิยมประชาธิปไตยใช่ไหมคะอยากให้เกิดความสามัคคีในสังคมแต่ว่าโดยการที่มันต้องเปรียบเทียบผลก่อนและหลังว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันเกิดขึ้นก่อนยังไงหลังเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยการที่ตอนนี้เรากำลังประมวลผล ส่วนหลังกำลังเพราะว่าไปเก็บข้อมูลส่วนหลังมาแล้วแต่ว่ายังยังไม่สามารถที่จะมาเล่าในที่นี้ได้ก็เลยจะเล่าข้ามตรงนี้ไปก็จะเป็นเล่าในมุมที่เป็นเรื่องพลังชุมชนอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ที่เรา ไปทำกันนะคะก็คือ เริ่มต้นจากการที่ว่าอย่างที่บอกไว้ว่าทุนที่มีอยู่ที่มีอยู่มันอยู่เฉยๆมันจะกลายเป็นพลังได้มันต้องมีจุดคานงัดใช่ไหมคะ
อา
อันดับแรกเราก็ต้องไปทบทวนก่อนว่าเอ้ยทุนที่เขามีเนี่ยมันมีอะไรมั่งซึ่งซึ่งทบทวนทุนมาหลายรอบแล้วล่ะทุนอย่างเช่นถ้าเราแบ่งจำแนกเป็นทุนทางกายภาพใช่ไหมคะก็อย่างเช่นชุมชนบ้านไม้เก่าถนนคนเดินอะไรเงี้ยอันนี้ซึ่งอันนี้คนรู้จักเชียงคานในมุมนี้ดีอยู่ละ มีวัดนู่นนี่นั่นมีทรัพยากรธรรมชาติแม่น้ำโขงภูทอกอะไรอย่างนี้มีขนมพื้นเมืองอาหารพื้นเมืองมีหัตถศิลป์มีสิ่งประดิษฐ์ต่างๆมีการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์อะไรอย่างนี้นะคะ อันที่สองคือในแง่ทุนมนุษย์เนี่ยคนเชียงคานเขาก็เป็นคนที่ คนเก่งแล้วล่ะมีศักยภาพมีหน่วยงานนู่นนี่นั่นเข้าไปส่งเสริมอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเขาเป็นคนที่เก่งมากมีแกนนำชุมชนที่เก่งมากอะไรอย่างนี้ชุมชนคนชุมชนเองก็ก็มีศักยภาพมี อ่ามีมีความสามารถอีกแบบนึงอะไรอย่างนี้มีความรู้ภูมิปัญญานะคะมีการพูดภาษาถิ่นไทยเชียงคานที่เป็นเอกลักษณ์อะไรอย่างนี้นี่คือทุนทุนมนุษย์ อีกอันนึงก็คือทุนทางสังคมอันนี้คือเขาก็มี ประเพณีมีการรวมกลุ่มกันในกลุ่มต่างๆอะไรอย่างนี้นี่คือทุน นี่คือทุน ที่มีในเชียงคานที่เราที่เราไปจำแนกมา
ค่ะ
แบบประเภทมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้ทุนที่มีอยู่เหล่านี้มันจะกลายเป็น พลังได้ พลังที่นำไปสู่การสร้างขับเคลื่อนวาระชุมชนก็คือวาระชุมชนของพวกเขาเนี่ย พวกเขามีพวกเขามีเห็นเป้าหมายเดียวกันแหละก็คืออยากจะ พัฒนาเศรษฐกิจชุมชนด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเนี่ย ให้มันควบคู่ไปกับการที่เขาไม่ต้องทำร้าย บ้านเมืองตัวเองหมายความว่า มันก็จะมีพอเมืองเขาเป็นที่น่าสนใจใช่ไหมคะมันก็จะมีทุนภายนอกนักธุรกิจภายนอกเข้าไปในพื้นที่เต็มไปหมดเลยแล้วคนเขาก็อาจจะ มีความขัดแย้งกันระหว่างคนดั้งเดิมกับคนนอก บางคนเขาก็ไม่ได้เคารพในคุณค่า
ค่ะ
วิถีชุมชนของ ของเชียงคานเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้หรือนักท่องเที่ยวไปก็ไปก่อกวนอะไรก่อกวนผู้อยู่อาศัยเป็นต้นอะไรสร้างเสียงดังกินเหล้าเมายาอะไรอย่างนี้ซึ่ง
อืม
ซึ่งซึ่งคนเชียงคานเขาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าเขาก็ยังอยากจะ
ค่ะ
present อยากจะเผยแพร่วิถีชุมชนของเขาอยู่พูดง่ายคือให้เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวแล้วก็เป็นมิตรกับผู้อยู่อาศัยทำยังไงถึงจะปกป้องทุนทางวัฒนธรรมของชุมชนในเชียงคานได้อะไรอย่างนี้นะคะนี่ก็คือนี่คือวาระร่วมที่เขาที่เขาอยากจะทำแต่ทีนี้คำถามคือจะนำไปสู่ วาระเหล่านี้ได้ยังไงจุดคานงัดคืออะไรจุดคานงัดที่นี้ก็คือเราก็คือเข้าไปทำเรื่อง การทำกิจกรรมอะไรบางอย่างเพื่อให้เกิดวาระนั้นจริงๆนะคะแล้วก็มีการไประดมทุนระดมความเห็นเรื่องทุนที่ว่าไปนะคะแล้วก็มีการนำไปสู่การวางแผน ว่าเราจะทำอะไรต่อไป
ค่ะ
ซึ่งก็คือแผนที่เขาอยากจะทำเนี่ยก็มีหลักๆมีอันนึงที่น่าสนใจก็คือเรื่องการทำลานวัฒนธรรม ก็คือเป็นลานวิถีเชียงคานสองกาลเวลาคือเขาจะต่อยอดจากถนนคนเดินค่ะทำต่อออกไปอีก
อืม
ก็คือเป็นลานวัฒนธรรมอย่างเดียวอันนี้คือจะเป็นคนในพื้นที่เชียงคานอย่างเดียว อาจจะไม่อาจจะไม่เชิงว่าปิดกั้นนะคะแต่ว่าเขาอยากจะ present อาหารพื้นเมืองขนมพื้นเมืองกิจกรรมของการละเล่นพื้นบ้านของคนเชียงคานจริงๆเพื่อให้นี่เพื่อให้คนนักท่องเที่ยวคนภายนอกมาเห็นว่านี่สิ่งนี่คือสิ่งที่เชียงคานเป็นคือประมาณนี้คือนอกเหนือจากสิ่งที่ ถนนคนเดินได้นำเสนอไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้าเกิดใครเคยไปถนนคนเดินค่ะก็จะเห็นว่ามันก็จะมีขายของซ้ำๆหน่อยอะไรเงี้ยใช่ไหมคะของที่มันเป็นร่วมสมัยของที่แบบบางอย่างเราหากินที่จังหวัดเราก็ได้
ค่ะ
<laughs> แต่ที่คือถนนเอ่อลานวัฒนธรรมเนี้ยคือเขาอยากจะ present ความเป็นเชียงคานจริงๆขนมพื้นเมืองอาหารพื้นเมืองการแสดงพื้นเมืองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็อยากจะผลักดันตรงนี้ไป ทีนี้เอ่อในการผลักดันเนี้ย นี่คือความฝันของเขาซึ่งเขาก็ ซึ่งทุกวันนี้จริงๆมันเกิดขึ้นแล้วก็คือมันมีการทำให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นเมื่อตอนประมาณ ต้นกันยานะคะเขาจัดเป็นประจำทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ มีคนจากร้านค้าจากชุมชนต่างๆเนี่ยมาขายของอะไรอย่างนี้นะคะตอนนี้ก็ถือโอกาสโปรโมทไปด้วยเป็นในตัวว่าใครไปเที่ยว
ค่ะ
เชียงคานถนนคนเดินเนี่ยเดินขยับออกมาจากวัดวัดอุ้ยลืมชื่อวัด
<chuckles> แถวไหนคะ
ลืมชื่อวัดอยู่ดีก็คือโอเค anyway คือก็คือมันจะอยู่แถวๆที่ว่าการอำเภอคือต่อจากถนนคนเดินืเชียงคานนี่แหละค่ะก็คือจะมีลานวัฒนธรรมริมแม่น้ำโขง
อ ม ค่ะ อา
ก็มีที่ นั่งฟัง นั่งชมการแสดงนั่งชม การแสดงดนตรีของเด็กๆอะไรอย่างนี้ก็ ซื้อหงซื้ออาหารมานั่งทานตรงนี้ได้เลยอันนี้คือถือโอกาสโปรโมทไปตัว
ค่ะ
ทีนี้ทีนี้นี่คือสิ่ง ซึ่งทุกวันนี้คือเขาก็ยังทำอยู่นะคะลานวัฒนธรรมอะไรอย่างนี้นี่นี่คือสิ่งที่ ที่ที่เกิดขึ้นที่ทำไปว่าเออเราไปทำกิจกรรม ให้มันเกิดสิ่งนี้ขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ นะคะ ก็เรียกว่าได้เห็นถึงเบื้องต้นก่อนเลยว่าวันนี้ทำไมเราถึงต้องคุยถึงเรื่องเชียงคานแล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์นะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ฟังขาแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาต่อกันว่าสำหรับซอฟต์พาวเวอร์ในกรณีชุมชนที่เชียงคานยังมีอะไรน่าสนใจอีกบ้างนะคะ พักกันสักครู่เจอกันช่วงหน้าค่ะ
คมความคิดกับสถาบันพระปกเกล้า
พูดถึงกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะครับผมว่าเป็นหัวใจแล้วก็เป็นเครื่องมือในการสร้างความเป็นธรรมทั้งเรื่องความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของบุคคลและประชาชนและเสริมสร้างการพัฒนาประเทศในทุกด้านเลยนะครับพี่สิงห์แห่งสถาบันพระปกเกล้า
และที่สำคัญต้องมีประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมายด้วยนะครับทำให้พี่นึกถึงวาทะของศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ที่ว่าถ้าปราศจากความบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้ว ความรู้ความสามารถอันเลอเลิศก็หาประโยชน์อันใดมิได้แก่ประชาชน ท่านเคยดำรงตำแหน่งประธานศาลฎีกา คณบดีคณะนิติศาสตร์และอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รองประธานสภาร่างรัฐธรรมนูญ ได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีถึงสองสมัย และได้รับพระราชทานแต่งตั้งเป็นประธานองคมนตรีอีกด้วยครับ
สถาบันพระปกเกล้า วิชาการโดดเด่น เน้นเครือข่ายเพื่อสังคม สั่งสมคุณธรรม
กลับมาพบกันในช่วงที่สองของมุ่งสู่ประชาธิปไตยไปกับสถาบันพระปกเกล้านะคะ คุณผู้ฟังยังอยู่กับดิฉันจอมธนัทพรสุขดีพร้อมด้วยคุณอินทุอรแสงอรัญค่ะ นักวิชาการสำนักวิจัยและพัฒนาจากทางสถาบันพระปกเกล้า วันนี้เราคุยกันถึงเรื่องราวของพลังชุมชนกับซอฟต์พาวเวอร์นะคะ ซึ่งเป็นกรณีพลังชุมชนที่เชียงคานค่ะ เชื่อว่าถ้าใครที่เคยได้ไปสัมผัสที่เชียงคานแล้วนะคะจะเห็นว่าในชุมชนตรงเชียงคานตรงตลาดเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีเขาเรียกเหมือนเป็นความเป็นวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์เนาะ แล้วก็เก็บเอาความเป็นธรรมชาติของบ้านไม้นะคะ เป็นสถานที่ที่ไปเดินเที่ยวชิลๆพักผ่อนหย่อนใจได้ ซึ่งใครเคยสัมผัสก็จะเห็นว่ามันเป็นพลังส่วนหนึ่งแหละที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยอยากจะไปเที่ยวที่เชียงคาน ทีนี้แน่นอนเมื่อสักครู่เราเราคุยกันไปเบื้องต้นแล้วนะคะ ว่าในเรื่องของชุมชนเชียงคานจริงๆเราคุยกันมาในในหลายๆมิติ แต่วันนี้เราจะเจาะไปในเรื่องของพลังชุมชนที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าทีนี้มันยัง
ค่ะแล้วก็จะเป็นแบบอ่ะอ่ะเชิญค่ะคุณจอยเชิญค่ะ
ค่ะแล้วมันจะยังไงต่อ มันมันรวมตัวกัน หรือมันเกิดพลังอย่างไร ทำไมการมีพลังที่ชุมชนของเชียงคานมันถึงกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้คะ
ค่ะก็อย่างเมื่อกี้อย่างที่คุณจอมพูดถึงใช่ไหมคะว่าเชียงคานก็มีอะไรน่าสนใจเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอันนี้คืออันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าทุนใช่ไหมคะทุนทางสังคมอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ทุนทางวัฒนธรรมที่เขามีอยู่แล้วในชุมชนทีนี้การที่จะแปลเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ให้มันกลายมีกลายเป็นมีพลังเนี่ยมันก็ต้องมีจุดคานงัดอะไรบางอย่างซึ่งได้นำเรียนตอนช่วงต้นไปว่า จุดคานงัดที่ว่าเนี่ยก็คือสิ่งที่งานนี้ลงไป ช่วยทำละกันเพราะว่า จริงๆเชียงคานเขาก็มีดีแล้วคนเขาก็เก่งแล้วถึงว่าเราไปเชื่อมร้อยสิ่งต่างๆให้มันเข้าด้วยกันนะคะว่าเขาเออมีเขาอยากจะผลักดันเรื่องนี้ให้มัน วาระเรื่องการปกป้อง ชุมชนปกป้องอนุรักษ์วัฒนธรรมของเขาเนี่ยให้มัน ให้มันเป็นมิตรกับการพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
ค่ะ
จุดคานงัดก็คือเราไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะคะทำลานหลักๆก็คือทำลานวัฒนธรรมเผยแพร่ อาหารพื้นเมืองของขนมพื้นเมืองการแสดงพื้นเมืองของเขาอะไรอย่างนี้นะคะทีนี้ ไอ้จุดคานงัดที่ว่าเนี่ย มันก็มีการที่ว่าอ่าอันนี้เป็นไปตามตามอ่า เป็นด้วยการที่เราเป็นงานวิจัยเนาะเราก็ต้องต้องอธิบายอยู่บนฐานของงานวิจัยก็คือว่า community soft power ค่ะพลังชุมชนเนี่ยมันจะกลายเป็น
ค่ะ
soft power ได้เนี่ยมันพิจารณาได้จาก สี่ห้า อัน อันแรกคือทรัพยากรและทุนของชุมชนที่มีอยู่เดิมเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ
สอง ชุมชนเนี่ยเกิดอัตลักษณ์แล้วก็ชุมชนตัวเองมากขึ้น สามก็คือการมีค่านิยมแล้วก็กิจกรรมร่วมอะไรอ่าร่วมกัน สี่การมีผู้นำ มีแกนนำแล้วก็มีการมีส่วนร่วมของชุมชนแล้วก็ห้าคือการที่อ่ามีเครือข่ายมีการเชื่อมโยงทางสังคมเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทีนี้จากสิ่งที่เรา ทำมาประมาณครึ่งปีหลังเนี่ย แล้วก็เอามาอธิบายด้วยกรอบวิธีแบบเนี้ยเราก็สามารถที่จะทำให้เห็นว่าคือทรัพยากรแล้วก็ทุนของชุมชนเชียงคานเนี่ยมันมีอยู่แล้วใช่ไหมคะอย่างที่ได้ทุกท่านทราบคุณจอมก็กล่าวถึงเมื่อกี้นี้
ค่ะ
ความอัตลักษณ์แล้วก็ความภาคภูมิใจของชุมชนอ่ะก็มีอยู่แล้วก็คือสิ่งที่พวกเขาพยายามอยากจะ present อยากเป็นจุดขายด้านการท่องเที่ยวของเขาอะไรอย่างนี้ นั่นก็คือสิ่งที่เขามีแล้วทีนี้เป้าหมายปลายทางที่ได้นำเรียนว่า ผลลัพธ์ที่เขาเป้าหมายที่เขาอยากจะเจออยากจะอยากจะเป็นก็คือ พัฒนาเศรษฐกิจควบคู่ไปกับการที่แบบเป็นมิตรกับ การอนุทุนวัฒนธรรมของเขาวิถีชุมชนของเขาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้มันก็เลยจุดคันงานที่ว่าไปสร้างเนี่ยก็คือ ไปสร้างให้เกิดกิจกรรมร่วมกันก็คือเป็นไปสร้างองค์ประกอบเพิ่มองค์ประกอบของการเป็น Community Soft Power ค่ะ ทำให้เขามีค่านิยมร่วมกันทำให้เขาเกิดกิจกรรมร่วมกันก็คือการผลักดัน งานวัฒนธรรมให้เกิดขึ้นอย่างที่แนะนำเรียนไปอันนี้อันต่อมาคือ สร้างการมีส่วนร่วมในชุมชนอันนี้เราก็ ชัดเจนมากอยู่แล้วว่าเอ่อกิจกรรมพวกนี้มันทำให้เกิดการมีส่วนร่วมโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเป็นสิ่งที่ที่เราไม่ได้ทำไม่ได้ทำเองโดยพระปกเกล้านะคะ
ค่ะ
โดยทำมันทำโดยแกนนำชุมชนแกนนำประชาชนที่เขาร่วมกันก็คือ ในที่สุดเขานำไปสู่การก่อตั้งชมรม วิถีเชียงคานสองกาลเวลาคือ ก็คือเขาบอกว่า เราเรามารวมกันอย่างเงี้ยรวมเนี่ยมันก็อ่ามันไม่รู้ว่าใครต้องทำอะไรยังไงแล้วก็ไม่มีความแน่นอนใช่ไหมคะเขาก็เลยเอางี้แล้วกันเราจัดตั้งเป็นชมรมละกัน
ค่ะ
จัดตั้งเป็นชมรมมีการจัดตั้งคณะกรรมการคณะที่ปรึกษามีการสร้างกติกาชมรมว่าใครทำอะไรตรงไหนยังไงมีการระดมทุนสมาชิกด้วยว่าเพื่อจะใช้เงินเหล่านี้ใช้ทุนเหล่านี้ในการ สนับสนุนลานกิจกรรมเพราะว่าลานลานวัฒนธรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นมันก็ต้องมี ใช้ทรัพยากรบางส่วนใช่ไหมคะใช้น้ำใช้น้ำใช้ไฟอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันไม่สามารถอยู่ดีมาเสกขึ้นมาให้ได้มันก็ต้องมีกติกาว่า เช่าแผงยังไงเราจะกะ จะให้ใครบ้างที่มาเข้ามาขายหรือต้องขายยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยขายกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยเรื่องทำความสะอาดเรื่องจัดสถานที่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการมาแชร์ทรัพยากร ได้มาอย่างเช่นไฟใช่ไหมคะไฟมันก็หลอดไฟมันต้องใช้หลอดไฟ บ้านไหนมีหลอดไฟเหลือๆบ้านไหนมีลำโพงเหลือๆอะไรเงี้ยขอมาแชร์ร่วมกันบ้านไหนมีเต็นท์บ้านไหนมีเก้าอี้อะไรเงี้ยก็เอามาแชร์ทรัพยากรใช้ร่วมกันก็คือเป็นการมีส่วนร่วมของ อ่าชุมชนเพื่อทำให้เกิดลานนี้อย่างแท้จริงนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ในแง่ของอีกอีกองค์ประกอบหนึ่งคือในแง่ของการสร้างเครือข่ายแล้วก็ความเชื่อมโยงสังคมอันนี้ก็ชัดเจนว่า แล้วก็สามหกเก้าเราก็ไปช่วยเป็นจุดคันงัดที่ดีอันหนึ่งใช้ใช้คำว่าอันหนึ่งนะคะเพราะมันก็มีหลายส่วนที่เข้ามาช่วยกัน
ค่ะ
มี เราไปช่วยเขา จัดกระบวนการในสิ่งที่เราถนัดใช่ไหมคะเรื่องสนับสนุนเรื่ององค์ความรู้สนับสนุนเรื่องกระบวนการระดมความเห็นผู้คน อาจจะสนับสนุนงบประมาณนิดนิดนึงบางส่วนไม่ได้มากแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ช่วยกันขยายเครือข่ายจากสามหกเก้ากับชุมชนกลายเป็นต้องไปชวนเทศบาล ตำบลเชียงคานมาร่วมด้วยเพราะว่า สิ่งที่เรากำลังทำลานวัฒนธรรมเนี่ยมันไม่ได้ ไปทำอยู่บนพื้นที่ใครเราทำอยู่บนพื้นที่ของเทศบาลเองคือลงตรงริมแม่น้ำโขง วัดท่าคกอ่ะเนึกแล้ววัดท่าคกเอ่อทีนี้ก็คือเราต้องไปขอใช้สถานที่ของเทศบาลแล้วก็
ค่ะ
ไปทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันกับเทศบาลว่าขอใช้พื้นที่นี้นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวหน่วยงานอื่นจะมาใช้พื้นที่นี้แทนอะไรอย่างเงี้ย เอ่อมีการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับชุมชนต่างๆว่าอยากจะให้มาช่วยสนับสนุนลานนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อันนี้คือเครือข่ายแล้วก็ความเชื่อมโยงทางสังคมที่เกิดขึ้นทีนี้ ก็คือพูดง่ายว่าจากจากที่ที่พูดพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็คือพยายามจะชี้เห็นว่าพลังชุมชนของคนเชียงคานที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
มันก็ทำที่เราไปทำกิจกรรมนะคะมันก็ทำให้เห็นว่าเออมัน มันเกิดขึ้นอยู่บนทรัพยากรแล้วก็ทุนของชุมชนที่มีมีอัตลักษณ์มีความภาคภูมิใจของเขาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเรามาทำให้จุดคานงานที่มันเกิดขึ้นก็คือเป็นการไปสร้างกิจกรรมร่วมกันเป็นการสร้างเครือข่ายสร้างความเชื่อมโยงของทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นให้มันร้อยเรียงกันเข้ามาหากันเพื่อที่ว่า
อืม
จะนำไปสู่เป้าหมายก็คือการปกป้องทุนทางวัฒนธรรมของพวกเขานะคะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ แสดงว่าถ้าเกิดว่าชุมชนไหนที่วันนี้ฟังรายการของเราอยู่ แล้วก็รู้สึกว่าจริงๆเนี่ยตนเองก็มีวัฒนธรรมหรือมีอัตลักษณ์เอกลักษณ์ที่น่าสนใจ ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ ถ้าเกิดว่าอยาก อยากจะพัฒนาตรงนี้นะคะ สามารถจะยื่นเรื่องมาที่พระปกเกล้าได้ไหมคะ ให้เข้ามาช่วยเป็นผู้นำในการจะพัฒนาเป็นพี่เลี้ยง
เป็นพี่เลี้ยง
อ๋อ ได้ไหมคะ
ใช่ได้ค่ะก็คือ เพราะว่าหลายๆที่ใช่ไหมคะมันก็จะมีคล้ายๆบริบทคล้ายๆเชียงคานเนี่ยแล้วแบบเออมีทุนวัฒนธรรมที่ดีมีแกนนำชุมชนแต่ว่าอาจจะยังแบบไม่สามารถงัดมันขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือขอ
ค่ะ คือไม่รู้ว่าขั้นตอนที่มันจะทำให้มัน มันเผยแพร่ออกไปเออ
งัดขึ้น
งั้นมันต้องทำยังไงบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ก็สามารถติดต่อมาที่สามหกเก้าได้ว่าเออเราแบบอยากให้ไปช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแล้ว
ประมาณนั้นนะคะ
ขอขั้นตอนคร่าวๆได้ไหมว่า ถ้าเกิดว่ามีหน่วยงานหรือว่าท้องถิ่นสนใจสามารถที่จะติดต่อไปอย่างไรหรือส่งต้องทำยังไงบ้างเป็นอันดับแรกนะคะ
ก็ติดต่อมาที่ถ้าถ้าโดยตรงเนาะก็คือติดต่อที่สำนักวิจัยพัฒนาสามหกเก้าได้ก็จะมีเบอร์สามารถ
อา
search ได้ใน Google อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเจอว่าถ้าอยากติดต่อหน่วยงานนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็อาจจะทำหนังสือเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะไปหาช่องทางว่าเอ้ยเราจะสามารถสนับสนุนพวกท่านได้ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะเพราะที่ผ่านมามันก็มันก็จะมี
ค่ะ ค่ะ อื ม
ลักษณะนี้เกิดขึ้นค่ะไม่ได้แบบเชียงคานไม่ได้ที่แรกอะไรมันก็จะมีหลายๆที่ที่เราเคยทำกระบวนการลักษณะนี้เป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ นะคะ ซึ่งก็เชื่อว่าเป็นกำลังใจให้กับหลาย ๆ ชุมชนด้วยนะ ที่เห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วก็อยากจะส่งเสริมให้ชุมชนของตนเองเนี่ยมีพลังมากขึ้น รวมถึงเรื่องราวของ ซอฟต์พาวเวอร์ ที่วันนี้เรามาคุยกัน จริง ๆ แล้วมีหลายท่านมาพูดถึงคำว่า ซอฟต์พาวเวอร์ นะว่ามันพูดกันจนมันอาจจะเกลิน เกลอ เขาเรียกว่ามันเกลอไปหมด โดยที่อันนู้นก็
เสือไปหมดดัดดื่นไปหมด <laughs> ค่ะ
อ่า มันฝืดใช่ มัน อันนั้นก็เรียกว่า ซอฟต์พาวเวอร์ เพราะอะไรที่เป็นของไทยก็เรียกว่าเป็นส่งเสริมเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ ไปหมด ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความหมายหรือนัยยะของมันต้องมีคนที่เห็นคุณค่าของมันด้วย ต้องเป็นอย่างเช่นว่าชาว ชาวต่างชาติเนี่ยเขายอมรับว่า อ่ะ มะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงบ้านเรานี่แหละ พอเห็นปุ๊บ อ่ะ ต้องประเทศไทย ต้องมีคนเห็นคุณค่า ต้องมีการพูดถึงเผยแพร่ออกไปด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะยกทุกอย่างเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปได้หมด <laughs> อ่ะ
ค่ะต้องมีวิธีการ ใช่
เพราะฉะนั้นก็
ใช่ใช่ค่ะ
เชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราคนไทยเองนะคะ เห็นคุณค่าของสิ่งไหนแล้วก็ช่วยกันผลักดันขึ้นมาให้มันเป็นพลัง แล้วก็เผยแพร่ออกไปสู่สายตาชาวโลกนะ ซอฟต์พาวเวอร์อีกหลายๆอย่างที่มันยังอยู่ในบ้านเราเนี่ยมันจะขยายมากขึ้น แล้วก็เผยแพร่ออกไปได้มากขึ้นด้วย วันนี้ต้องขอบคุณค่ะคุณอินทุอรที่นำเรื่องราวกรณีของชุมชนเชียงคานนะคะ
ใช่ค่ะ
มายกตัวอย่างให้ได้ได้รับฟังกัน แล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวในครั้งหน้าพระปกเกล้าก็อาจจะไปลงพื้นที่อื่นๆ แล้วก็ได้มีตัวอย่างเคสกรณีศึกษาอื่นๆมาเล่าให้ฟังแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า นะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวเรียกว่าเป็นน้ำจิ้มกับเรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์ ไปก่อน เดี๋ยวในครั้งหน้าจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
เดี๋ยวมาติดตามกันต่อในช่วงของรายการวันศุกร์ของเราแบบนี้ค่ะ มุ่งสู่ประชาธิปไตยไปกับสถาบันพระปกเกล้า วันนี้คุณอินทุอรแสงอรัญนะคะ ดิฉันจอมธนัทพรสุขดีเลยต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะรับฟังเรื่องราวจากทางสถาบันพระปกเกล้านะคะ กลับมารับฟังกันได้ในรายการของเราค่ะ มุ่งสู่ประชาธิปไตยไปกับสถาบันพระปกเกล้า วันจันทร์ถึงวันศุกร์แบบนี้ สองทุ่มถึงสามทุ่มทางวิทยุกระจายเสียงรัฐสภานะคะ เอฟ เอ็ม แปดสิบเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็อีก สิบสี่ เครือข่ายภูมิภาคของเราค่ะ รวมถึงทาง เอ เอ็ม นะคะ หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ ที่ขยายออกไปให้กว้างมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็สามารถติดตามผ่านทางวิทยุรัฐสภาออนไลน์ได้ค่ะ ที่ ที พี channel ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ ทางเพจ Facebook นะคะ วิทยุและโทรทัศน์รัฐสภานะคะ แล้วก็ยังมี Youtube ค่ะ สองช่องทางด้วยกันที่ TPchannel podcast แล้วก็ KPI Channel ค่ะ รวมถึงทาง Mobile Application นะคะ TPchannel ค่ะ คีย์ค้นหาคำว่า TPchannel นะคะ ที พี ซี เอช เอ เอ็น เอ็น อี แอล ค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบไหนก็สามารถที่จะติดตั้งแล้วก็รับฟังได้ผ่านทางสมาร์ทโฟนของท่านหลังจากดาวน์โหลดติดตั้งไว้ในเครื่องแล้วนะคะ รวมทั้งเรายังมีพันธมิตรของเราที่ช่วยกระจายรายการของเราให้กว้างออกไปมากยิ่งขึ้นกับทางวิทยุชุมชนของสมาคมสื่อช่อสะอาดอีก สี่ ร้อยยี่สิบเอ็ด เครือข่ายทั่วประเทศค่ะ แล้วก็ทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า ทางวิทยุสมาคมสื่อช่อสะอาดออนไลน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ช่อสะอาด ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ แล้วก็ทาง Facebook Fanpage สมาคมสื่อช่อสะอาดค่ะ สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันฟังเพลินนะคะ ฟรีเช่นเดียวกันทั้ง Android แล้วก็ iOS เพราะฉะนั้นค่ะ สะดวกรับฟังผ่านทางช่องทางไหนก็สามารถเลือกรับฟังได้กับรายการมุ่งสู่ประชาธิปไตยไปกับสถาบันพระปกเกล้าค่ะ สำหรับในค่ำคืนนี้หมดเวลาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในวันศุกร์หน้าเวลาเดิม สองทุ่มถึงสามทุ่มแบบนี้ทางวิทยุรัฐสภาค่ะ ดิฉันจอมธนัทพรสุขดีต้องขอตัวไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
คมความคิดกับสถาบันพระปกเกล้า
ขึ้นชื่อว่าสังคมประชาธิปไตยเนี่ยนะครับก็ต้องมีความคิดเห็นที่หลากหลาย หรือว่าเห็นต่าง ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องที่ปกตินะครับที่สิงห์แห่งสถาบันพระปกเกล้า
ยิ่งขัดแย้งเนี่ยยิ่งต้องเดินหน้าสู่การเลือกตั้งเลยล่ะครับ เพียงแต่ประชาชนต้องแยกแยะให้ออกว่านักการเมืองหรือพรรคไหนที่ไม่ดี เราก็ต้องไม่เลือกพรรคนั้น ทำให้พี่นึกถึงวาทะของดอกเตอร์ประจักษ์ก้องกีรติที่ว่าการเลือกตั้งคือกลไกแก้ไขความขัดแย้งโดยไม่ต้องรบราฆ่าฟัน ซึ่งดอกเตอร์ประจักษ์ก้องกีรติมีผลงานเด่นๆในฐานะนักวิชาการ คือการลงพื้นที่สนทนากับคนการเมือง ผู้สมัครสสผู้ลงคะแนน และหัวคะแนนในหลายพื้นที่เพื่อประกอบการเขียนวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาเอก มหาวิทยาลัย Australian National University ที่มีชื่อภาษาไทยที่เจ้าตัวตั้งชื่อตำราว่าเจ้าพ่อกระสุนปืนและหีบการเลือกตั้งนั่นเองครับ
สถาบันพระปกเกล้า วิชาการโดดเด่น เน้นเครือข่ายเพื่อสังคม สั่งสมคุณธรรม